สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะจ้ะ ก็มาพ้อกับแอดมินในยามเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะจ๊ะแอดมินก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชคตัวเลขเด็ดตัวเลขดัง แนวทางดีๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยนะจ๊ะแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ซึ่งงวดนี้ก็ เป็นหวยสัญจรพี่น้องไปออกอยู่ที่จังหวัดชัยนาทเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับชุดนี้นอกจากก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์เตานอกจากต่อโดยแนวทางของแอดตะวัน ต่อโดยแนวทางแมวแมวตกถ่ายโดยแนวทางของ คู่โต้ดบนเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนสิไปรับชมรับฟังเนาะจ้ะแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปโดยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางก็ได้พี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของอาจารย์เต้ากันก่อนเลยจ้ารัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ชุดสามตัวบนเนาะจ้าเพิ่นให้เด่นไปที่หลักหกจ้ะ ชุดสามตัวก็คือศูนย์หกห้า สองหกห้าและเก้าหกห้า ต่อด้วยชุดสองตัวหกศูนย์ หกสองและหกห้าจ้ะโตกันเก้าห้าเด้อพี่น้องเด้อศูนย์หกห้า สองหกห้า เก้าหกห้า หกศูนย์ หกสอง หกห้ากันเก้าห้าเด่นหกจ้า ต่อด้วยแนวทางสองตัวล่างให้เด่นไปที่หลักเก้าซึ่งก็ได้แก่เก้าสอง เก้าสามและเก้าหก เก้าสอง เก้าสามและเก้าหกเน้นให้ไปที่เก้าสองกับเก้าหกจ้ะ ส่วนสองตัวบนเน้นให้ไปที่หกห้าเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของอาจารย์เต่านะจ๊ะแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันนะจ๊ะเอาไปเป็นแนวทางในการเลือกซื้อ lottery เด้อพี่น้องเด้อคันบ่มักก็ปล่อยผ่านเนาะจ้ะเบิ่งเป็นแนวทางบ่ต้องคิดหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของแอดตะวันกันต่อได้จากรัฐบาลไทยหนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ซึ่งเพิ่นก็ได้ให้เลขเบิ้ลเนาะจ้ะนั่นก็คือหนึ่งหนึ่งกับสี่สี่จ้ะหนึ่งหนึ่งและสี่สี่ชุดสองโตหนึ่งสี่ สี่ห้าและห้าเก้าจ้ะสามโตเก้าเก้าหกและหกแปด หนึ่งสี่เก้า สี่ห้าเก้าเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งหนึ่งสี่สี่หนึ่งสี่ สี่ห้าห้าเก้าหนึ่งสี่เก้าและสี่ห้าเก้าเน้นให้ไปที่เก้าเก้าหก สองโตเน้นไปที่หกแปดจ้ะเลขวินก็คือหลักศูนย์หนึ่งสี่ห้าเก้าจ้ะแนวทางของแอดตะวันเนาะจ้ะแค่ไปเบิ่งจุดไปเบิ่งกันเด้อจ้ะก็ระวังเลขเบิ่นนำเด้อพี่น้องเด้อเลขออกวันเสาร์เนาะจ้ะอาจจะมีเบิ่นเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของแมวแมวกันต่อเลยจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซึ่งเพิ่นก็ได้ให้ สามเจ็ด สามแปด แปดสอง เก้าหก เก้าสี่หกและสี่เก้าแปดจ้ะ สามเจ็ด สามแปด แปดสอง เก้าหก เก้าสี่หกและสี่เก้าแปดแนวทางของแมวแมวเด้อพี่น้องเด้อไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางชุดสุดท้ายเนาะจ้ะนั่นก็คือแนวทางคู่โต้ดบนเนาะจ้ะรัฐบาลไทยหนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้มา สองโตสองหางพี่น้องนั่นก็คือสามหนึ่งกับสามเก้าจ้ะ สามหนึ่งและสามเก้าเด้อพี่น้องเด้อคู่โต้ดบนเนาะจ้ะแค่ไปเบิ่งจุดเบิ่งบ่ว่าสิเป็นแนวทางของอาจารย์เต่าแนวทางของแอดตะวันแนวทางแมวแมวเนาะจ้ะแค่ไปเบิ่งจุดเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery เด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่อง บ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังจะถูกแอดมินก็ขอให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนนะจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า